พบได้เลยครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าคุณพี่ชื่อ
เอ่อชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะฮะพี่ต้นเป็นคนดูแลสวนที่นี่
ครับผม ครับผม
พื้นที่ของตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
เอ่อตำบลฟากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏ
ตำบลซากไทยอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีนะสวนนี้คือสวนทุเรียน
ครับผม
ทุเรียนที่นี่ของพี่ประมาณกี่ไร่หรือกี่ต้นพี่พี่ต้นแถวนี้
เอ่อสามสิบกว่าไร่ฮะ
พี่ต้นได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มานานหรือยัง
เอ่อ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเอ้ยใกล้กลางกลางกลางปี
ปลายปีที่แล้ว กลางปีที่แล้ว
ครับผมกลางปี
นั่นหมายถึงว่าได้รู้จักก็คือได้ลองใช้กับสวนนี้ได้ไหม
ได้ได้มาเลยฮะ
อ๋อก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเลย
ฮะเพราะ ป่าเขาเป็นคนเอามาให้ป่าเขาเน้นเลยนะ
ครับ
ว่า เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ
เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ
ตัวอื่นไม่ต้อง
ปีปีที่ผ่านมา
ครับผม
เป็นยังไงพี่ต้น
เอ่อช่วง
ที่ทำ
ช่วงทำใบเนี่ย
ช่วงทำใบ
เอ่อที่ว่าใบแก่จะดึงใบออกมาช่วงใบอ่อนอะไรก็ใช้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่านี่อ่าพอออกมาแล้วช่วง
ใบออกมาแล้วปุ๊บ
เอ่อเอ่อช่วงกลางใบใบเป็นกลางปุ๊บ
ใบเป็นกลาง
เปลี่ยนยาอีกแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
อ่า แล้วก็มา ช่วงโอ้ใบแก่ก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง
พอใบแก่เปลี่ยนไหม อีกตัวนึงอีก
อ่าแล้วสะสมหาอีกตัวนึงอีก
สะสมอาหารอีกตัวคือคือสมัยก่อนเนี่ย
อย่างอย่างน้อยสามสี่ตัวครับ
สามสี่ชนิดเลย
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ก็ก็เลยว่าผมสงสัยไง
เออ
เอ๊ะตัวเดียวมันจะได้เหรอ
เออ
ใช้อันนี้ตัวเดียวไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
เราก็แหมเอ้าลองดูเนาะ
อ่า
เพราะช่วงนั้นช่วงทำใบไงผมก็ยังเออลองดูใบสักใบก่อนถ้าดีจริงไหม
ครับ อ่า เออ
เราลองผมทำดูตัวเดียว
ปึ๊บ ชัด
พ่นพ่นไปเดือนหนึ่ง
พ่นไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่กี่ครั้ง
เอ่อสี่หนอาทิตย์ละหนเลย
ประมาณสี่อาทิตย์ละหนเลยอ่าเดือนแรกนี่สี่อาทิตย์ละหนเลยปึ๊บเป็นไงพี่
ครับผม ครับผม เปลี่ยนเลยครับ
อะไรเปลี่ยน
ใบทุเรียนเปลี่ยนไปเลย
ไม่ใช่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
<laughs> ใบทุเรียนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นยังไงพี่มันเป็นยังไงแบบไหน
เอ่อมัน เอ่อมันเงาขึ้นและที่ว่าใบมันออกมาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
ใบเงาขึ้นใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
ครับผม
ชัดเจนมากเห็นชัดเจนมาก
จากปกติที่ว่าเอ่อสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่ง
เออ เออ
นี่ปลาไปสามนิ้ว
เออ
ใบเกือบบนคืบ
ครับ
เป็นไปได้ไงอ่ะพวก
คู่นี้คู่เดียว
คู่นี้คู่เดียวผมใช้คู่เดียวจริงๆเลย
ที่ที่ป๋าเอามาให้ฉีดเนี่ยคู่นี้คู่เดียวเลยนะ
คู่นี้คู่เดียวเลย
มีอย่างอื่นมาเสริมใส่อย่างอื่นแซมอีก
ไม่มีเลยครับอันนี้เรื่องจริงก็ไม่มีเลยผมไม่ใส่เลย
มี
ใส่คู่เดียวเนี่ยแหละแล้วก็ยาฆ่าแมลงทั่วๆไป
เออ เออ
ยาฆ่าแมลงเนี่ยถามว่า ใส่เยอะไหม
ครับ
ผมใส่ครึ่งหนึ่งตามที่เขาบอก ไข่ฟ้าไม่มีครับมันจับแล้วลื่น
<laughs> อ๋อจับแล้วลื่นเลยไก่ฟ้าไม่มีเลยใช่ไหม
ครับผม อ่าสามถึงสี่เดือนอ่ะ
สามถึงสี่เดือนใช้มาตลอดเลย
ครับผมใช้มาตลอดเลย
อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ได้ไหม
อาทิตย์ละครั้งแล้วเผลอๆบางทีไม่มีเวลาก็สิบวันหนหรือสิบกว่าวันหนแค่นั้น
อ๋ออ๋อ
คือว่า
ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องเวลา
จะจะไม่เกินสิบสองวัน
จะไม่เกินสิบสองวันจะต้องฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม จะต้องฉีด
อ๋อ จนออกดอก
ครับผม คือว่าช่วงสะสมอาหารอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ปกติเขาจะต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้มาสะสมอาหารไง
ครับครับ
นี่เปล่าเลยครับ
เปล่าเลยเห็นมันความสม
ตัวนี้ตัวเดียวใบออกมาเนี่ยปกติใบจะออกมาสี่ห้าใบใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ออกมาถึงได้เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
เจ็ดใบกิ่งอย่างนี้เลยนะ
เออ เออ
<laughs> จนจนแฟนเขาว่าพี่ กิ่งมันจะคืนไหม <laughs> หนึ่งเดือนหลังก่อนที่จะเก็บผมหยุดใช้
หนึ่งเดือนก่อนที่จะเก็บพี่หยุดใช้
อ่ะ ครับผม
เพราะอะไรพี่
กลัวมันใหญ่เกิน
กลัวมันใหญ่เกิน <laughs> กลัวลูกมันใหญ่เกิน
ครับผม ก็
นี่นี่คือปัญหาของของของเกษตรกรปลูกทุเรียน
ก็ กลัวกลัวจริงๆครับกลัวจริงๆ
จริงๆถ้าลูกมันใหญ่มันเป็นไง
อันนี้ผมกลัวจริงๆเพราะ อุ้มใหญ่ก็เป็นจัมโบ้ขายอ่าขายขายก็ขายราคา
มันจะโบ อ่ะ
ราคาจัมโบ้มันมันไม่ได้ลดกล่องไง
ราคาก็คือมันก็เลยแบบหยุดใช้
ไม่อยู่ใช้
เออ
ปีที่แล้วเนี่ยผม เออกะคร่าวๆนะเออว่าช่างเนี่ย ห้าสิบห้าตัน
เดี๋ยวนะปีที่แล้วปีที่แล้วคือพี่ได้ได้ทั้งหมดเนี่ยคือได้ทั้งหมดเลยห้าสิบห้าตัน
ปีของปีที่แล้วอ่า อ่า ห้าสิบห้าตัน
ที่ยังไม่เจอคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
อ่า
ห้าสิบห้าตัน
แต่ปีเนี้ยกะไว้อะ
ปีนี้ กะไว้ประมาณที่พี่ดู
แปดสิบไม่หนีปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสามโลสามโลครึ่งสามโลว่า ต่ำจากสี่โล
อ่า
ของปีของปีที่แล้วนะของปีแล้วนะ
ไม่ไม่เกินสี่ของปีที่แล้วไม่เกินสี่อ่า
แต่ปีเนี้ยมันจะสี่โลนิดๆกลัวจะเป็นห้าโล
อ่า
อ่าเลยต้องหยุดใช้ช่วงนั้นไงไอ้ช่วงเนี้ยมันจะแตกใบ
ช่วงนี้จะแตกใบ
เอ่อช่วงแตกใบแล้วมันจะสลัดใบเก่านะ
อือฮึครับ
แต่นี่ไม่มีสลัดใบเลยนะ
ไม่มีสลัดใบ
ไม่มีเลยพอตัดทุเรียนเสร็จอะไรเนี่ย ฟื้นฟูปุ๊บเราใช้เวลาฟื้นฟูแป๊บเดียวในสำหรับเตรียมตัวปีหน้า
ครับ อ่า
อันนี้มันได้ได้ผลดีกับชาวสวนนะ
นั่นคือนั่นคือเวลาเก็บแล้วตัดแล้วมันมันไม่
ฮะ